สวัสดีทุกคนหายไปเป็นเดือนเลยนะ ไม่ว่างมาเปิดก็คือ พัสดุตรงนี้เยอะมากเลย ไม่ได้แกะเป็นเดือนแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 อย่างนะวันนี้มา เรามาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน โอเค ทุกคนดู MV Candy กันหรือยัง อย่าลืมไปดูกันนะ น่ารักมาก น้องๆน่ารักมาก โอเค อันแรก อ๋อ น่าจะเป็นพัสดุแรกนะ แลกไว้นานมาก จนคุณเขาแกะไปตั้งนานแล้ว อุ้ยน่ารักมาก นี่ต้องขอบคุณผ่านทางวิดีโอเลยนะ เพราะว่าก็รู้จักกันทางวิดีโอนะอุ้ยของแถมน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ก็คือเอาแจยอนไปแลก น่ารักมากอุ้ยโดยอง เอาแจยอนไปแลก น้องโดยองมา ก็คือเอาจริงคือช่วงนี้ไม่มีเวลาในการที่จะ ติดตามอะไรมากมายนะ เพราะว่าไม่มีเวลา ก็จะแบบ ไม่ได้แลกการ์ดเลยของ Two Buddy นะ ไม่ได้แลกเลย อุ้ยเขียนโน้ตมาด้วย แอบอ่านได้ไหม สามารถอ่านได้ไหม อ่านได้แหละ โห ขอบคุณมากๆนะคะจาก FC <laughs> สู่การแลกการ์ด อุ้ย อุ้ยไม่โฟกัส อุ้ยรอดูทุกคลิป ขอบคุณมากนะคะ ก็คือที่ยังทำคลิปต่อได้ เพราะว่า ทุกคนที่มาเม้นให้เราเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากมายนะ มันก็ทำให้แบบมีกำลังใจในการที่จะฮึบตั้งกล้องขึ้นมาสิ อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะ บวกงานเยอะ แล้วก็บวกขี้เกียจด้วย ก็เลยแบบดองนานมาก เพราะธรรมดาจะแบบลงอาทิตย์ละครั้งใช่ไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ทุกคนแบบถ้าตามกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือแบบ ไม่ได้อะ พอหลังโควิดก็คือ passion ในการที่จะแบบ ทำอะไรแบบนี้มันน้อยลงมากๆเลย แบบอยู่ได้เพราะว่าทุกคนมาเม้นต์นี่แหละ อย่างคลิปล่าสุดที่เป็น mini vlog ที่ไปดูคอน127ก็คือแบบ ไม่มีพูดไม่มีอะไรเลย คือแบบ พอคนเยอะเราก็ไม่สู้แล้วอะ ต่อแถวอะไรแบบนี้คือไม่ไหวจริงๆ คือวันนั้นคนเยอะมากทุกคน ไม่ได้เก็บฟุตอะไรไว้ให้ทุกคนดูเลย เพราะว่าแบบส่วนใหญ่จะมีแต่ในคอน เพราะว่ามันก็สามารถที่จะถ่ายได้ อุ้ยลงลงลง นะมาน้องโดยอง สุดหล่อ น่ารักมาก โอเค อุ้ยลงลงลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกแล้ว ไปไหนเนี่ย โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่มาทักมาแลกกัน โอเค ต่อไป เป็นกล่องใหญ่มาก อันนี้ก็นานนานแล้วเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็น รอบพิเศษ รอบของบ้านบาจริงนะ ไม่แน่ใจว่า jaemin บาหรือโนมินบา เดี๋ยวลองแกะดู โอ้โห เดี๋ยวอันไหนพอจะจำได้ว่ามาจากร้านไหนก็จะแปะไว้เหมือนเดิมนะ อันนี้รอบ โอ้ โห นานมาก ของ beatbox แถมอะไรไม่จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เหมือนจะเห็นปก น้อง mark โอ้โห ร้านหนาแน่นเหมือนเดิม อุ้ย ทุกคนว้าว โนมินบาชัวอันนี้อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมากน่ารักมากเดี๋ยวต้องไปแบบ อ๋อ เดี๋ยวเปิดข้ามๆให้ดูคร่าวๆนะทุกคนมันแบบเหมือนแบบ ชีวประวัติเหรอเขาเรียกว่าอะไร <laughs> อุ้ยน่ารักมากทุกคนคุ้มมาก โอ้ย ก็คือ moment ที่ผ่านมา9 ปีบาบาบาอันนี้ก็คือเป็น moment ล่าสุดนะที่เขาทำ โอ้น่ารักมากทุกคน ถูกใจคนที่เป็น main 2 คนมาก jeno jaemin นะเฮ้ยดูดิเขาทำดีมากแล้วหนามาก โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวนะก็คือสั่ง beatbox 1ใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบพวกค่าขนส่งจากจีนอะไรอย่างนี้ก็ได้มาแล้วก็เลือกอุ้ยรู้สึกว่าจะเลือก jeno jaemin น้อง mark เป็นลำดับ3นะก็ได้น้อง mark มา ทุกคนเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กัดไข่ซึ่งเราก็มีครบแล้วนะ แล้วก็สั่งอัลบั้ม candy ไปแล้วทุกแบบ มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะทุกคนเพราะว่างวดนี้รู้สึกจะออกมาทั้งหมด18แบบมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ ออกมาเยอะมาก SM แต่น่ารักมากก็เลย ซื้อนะเฮ้ยทุกคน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  เฮ้ยสีส้มใครวะลืมแล้วอะ1 2 3เฮ้ยน้องเลิก น้องเลิกน้องเลิกนี่เรามีหลายใบเหมือนกันแล้วก็น้อง injun โอเค ก็คือมีครบอยู่แล้วนะทุกคน คือพัสดุนานมากจนหายตื่นเต้นนะทุกคน โหจะตื่นเต้นกับสมุดนี้มากเลยเดี๋ยวจะไปนั่งอ่านแบบว่าอย่างตั้งใจ ต่อไป คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปเปิด candy เลยมั้งคิดว่าน่าจะมาอีกที ตอนนั้นเลยนะแบบ คิดว่าปีใหม่ก็คงจะได้หยุด โอ้ รู้แล้วมันคือยาสีฟันของ127ยาสีฟัน127คน โหนานมากอะพัสดุเนี้ย นึกออกแหละ ซื้อกลิ่นของโดยองกับน้อง mark มา น่ารักมาก แกะให้ดูข้างในด้วยเดี๋ยวใช้เลยอันนี้เป็นกลิ่นพีชนะแล้วอีกอันนึงคือกลิ่นอะไรแอปเปิลมิ้นท์ แต่งงมากรู้สึกว่าของจองอูหรือเปล่าเป็นกลิ่นแตงโมทำไมของน้อง mark ไม่ใช่กลิ่นแตงโมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อุ้ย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 ตื่นเต้น โอเค ให้ดูกล่องภายนอกก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็คือยาสีฟันนะทุกคน เย้น่ารักมาก โชคดีมากที่โดยองเป็นพีชนะทุกคนเพราะว่าเราชอบพีชมาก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  โอเคส่วนอันนี้ก็คงจะเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันนะทุกคน แหม น่ารักจริงๆของที่นี่ ต่อไป ไปต่อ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 ไป อ่ะ โอ้ยต่อไปก็เหลือแต่แบบ ร้านเดียวกันแล้วนะแต่ว่าส่งมาหลายรอบ ดองเก่ง มา เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่แบบนึกอะไรไม่ออก เมื่อก่อนนี้จะแบบเวลาจะ PT เนี่ยก็คือต้องแบบดูหลายๆร้าน ดูราคาดูอะไรเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นความเร็วในการส่ง เดี๋ยวนี้มาละ มาปุ๊บก็สั่งเลย เพราะว่าไม่มีเวลาจะมาคิดอะไรนะ อะไรอะ อะไรอะ เยอะมาก อะไรอะ ตามตรงก็คือลืมทุกอย่าง สั่งอะไรไปบ้าง ว้ารู้แล้ว เป็นกู๊ดวันเกิดน้องดีม ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต้องน่ารักมากแน่ๆ อันนี้เป็นสร้อยเป็นสร้อยเป็นสร้อย อุ้ย standee ทุกคน standee สั่งน้องโน่ไปเพราะว่าการ์ดน่ารักนะ แง่ดูสิ แกดูสิ 25,000 วอน น่ารักมาก ส่วนนี้สร้อยรู้สึกจะสั่ง jaemin เพราะว่าการ์ดน้อง jaemin น่ารักเกินต้าน 35,000 วอน นี่อะไรเอ่ย คนอื่นเขาแกะกันไปหมดแล้ว ตินเคส นี่เป็นคนแบบบ้ากล่องเหล็กมาก เย้น่ารักมากเลย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร lucky card สั่ง jeno jaemin ไป อย่างละหนึ่ง โอเค นี่เป็น tin box โอเค อ๋อ เป็นเซต We Go Up chewing gum มี chewing gum มี We Go Up นะ เดี๋ยวเราไปต่อนี้มาให้ดูก่อน โอเค ไปเลย มาแล้วทุกคน มัน so cute มาก นี่ดูดิ น่ารักมาก น่ารักมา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 ก น้องหมาที่น้องโน่วาดเอง <laughs> น่ารักมากทุกคน มาเรามาดูการ์ดกันว่าทำไมเราถึง ซื้อเซตนี้นะโหดูสิ โอ้ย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 ดูดิน่ารักมากเลย เย้ นี่ วิ วิ มีแต่ความน่ารักน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย โอเค ดูสร้อยกันดีกว่า อุ้ย นี่คือการ์ดนี่คือการ์ด โอ้โหทำมาดูดีมากทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ย ใบ cer เหมือนของพี่คุณเด้เหมือนของ wayv เลย ดูดิทุกคน เพราะอะไรถึงซื้อ เพราะการ์ดใบนี้น่ารักมาก ทุกคน โอ้ so cute น่ารักมากบ้าไปแล้ว มาดูสร้อย ก็คือถุง เหมือนเดิม เหมือนกับทุกๆวง อีกหนึ่งสิ่งที่เลือกสร้อยมาด้วย เพราะว่ามันน่ารักมากทุกคน นี่ nct dream เหมือนแบบ Hello Future แล้วก็จะมี detail ตรงนี้ด้วย เหมือนของ wayv เลย ไม่ซูม ซูม ไม่ซูม เดี๋ยวนะ ต้องอย่างนี้ มองเห็นไหม มองไม่เห็น ใช่ <laughs> นี่เขียนว่า nct dream นะ แล้วก็ one day เฮ้ย เปิดได้ปะหรือเป็นแค่หัวใจ อ๋อ เป็นหัวใจเฉยๆ เป็นแบบมนๆนะ ดูดีน่ารักมาก คือแบบ ใส่ไปคอนน้องดรีมจ้ะ แต่กดบัตรให้ได้ก่อนนะ <laughs> ลืมเล่าแบบของ 127 ก็คือกดไม่ได้ ซื้อ membership ด้วยความชะล่าใจก็คือกดไม่ได้ ก็กะว่าจะมากดวันปกติ ก็สรุปก็คือไม่ได้สักใบ ก็เลยต้องไปเล่นของแว่นท็อปเจริญท็อปสเปนเดอร์ ก็เลยได้ไปมาที่ 3 ตามคลิปที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ หมดไปเยอะมาก อย่าถามว่าหมดไปเท่าไหร่ <laughs> ของน้องดรีมจะไม่ชะล่าใจอีกแล้ว ลงหลุมก็คือลงหลุม เราจะต้องได้ไป 3 วัน เพราะว่าเรารักลูกเรามาก โอ้ยน้อง jeno น่ารักมาก ว้าย ว้าย ตายแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย ลูกหล่น โอ้ย น่ารักมาก โอ้ย ดูสิทุกคน ชอบมากถ้า SM มีการระบุเมมแบบไม่สุ่มเนี้ย เป็นอะไรที่ชอบมาก โอ้ย ดูดิ ดูดิ ไม่ซื้อได้ไงอ่ะ ใช่ไหม แล้วแบบราคาดีด้วย ถ้าไปซื้อไปพีตอนหลังก็คือ จน <laughs> เฮ้ย น้อง jaemin เยี่ยม น่ารักมาก ใบนี้น่าจะเหมือนกันทุกคนนะ ใช่ไหม เออ เหมือนกันทุกคน นี่ เหนียวแจม เหนียวแจม น่ารักมาก เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ so cute ต่อไป เป็น tin box 25,000 วอน โอเค ชอบมากเลย อะไรที่เป็นกล่องเหล็กนะ อัลบั้มล่าสุดของแคนดี้ก็เป็นกล่องเหล็กแต่สุ่ม3สีนะ ดูดี อ่ะ เดี๋ยวเอาการน้องออกก่อน มันจะไม่โฟกัสนะ อ่ะ โอเค แกะออกมาเป็น นี่ก็คือลืมไปหมดแล้วว่า แกะออกมาเป็นอะไรนะ Oh <gasps> my god เป็นการรวมการ์ด ก็คือข้างหลังจะเหมือนกันหมด จะเป็นแบบนี้ โห น้อง mark injun โอ้โห ขนตา jeno haechan อุ้ย jaemin น่ารักมาก อุ้ยน้องเริ่มแบบเด็กอะโอ้โห <laughs> jisung คือเด็กกว่า โอ้ย โห คุ้มแล้วพูดเลย แล้วแบบคุณภาพการ์ดก็เหมือนการ์ดบั้มเลยอะคือแบบไม่ใช่กระดาษแบบปกติเหมือน โอ้ยดูดิ chewing gum น่ารักมาก คุ้มพูดเลยคนซื้อ tin case อันนี้ก็คุ้มเลย เย้ น่ารักมากทุกคน อุ้ยคลิปนี้ยาวแน่ นี่ we go up เฮ้ย jisung น่ารักจัง น้อง mark โห คุ้มละ กี่ใบเนี่ย ลืมนับเลยว่ามีการ์ดกี่ใบ มีบอกไหม ในนี้มีบอกไหม ดูยังไง มีทั้งหมด 28เหรอ น่าจะ 28 ใบนะทุกคน เยอะมากอะถ้าหาร 25,000 วอนคือคุ้มมาก อุ้ย ดี อ่ะ ไหนๆไหนๆก็เปิด tin box แล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือ น้องพอดีน้องไปคอนเสิร์ต NCT 127 พัดนะ ก็เลยให้น้องหิ้วมา คือทุกอย่างอะโซเอาไวมากหน้าร้านก็คือมีอันเนี้ยที่ได้มานะทุกคน เป็น tin box ราคา 19,000 วอน น้องดีมขาย น้ำยาซักผ้า <laughs> น่ารักมาก ก็เลยแบบเอาอันนี้มาให้หน่อยอะไรเงี้ย อยากได้ tin box อะไรเงี้ย ชอบที่เป็นแบบนี้ ก็เลยได้มานะ 1 เซต เฮ้ยเอาไม่ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันคืออะไรก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหทุกคนแน่น ทุกคนเดี๋ยวขอไปเอาออกก่อนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กว่าจะเอาออกคือแบบใส่พลาสติกมันแน่นมาก นี่น่ารักมาก เป็นรูป ขนาดจะไม่เท่าการ์ดนะ จะใหญ่กว่า อันนี้คือขนาดของการ์ด โอเค มาดูกันเลย อันนี้เป็นรูปรวม ข้างหลังก็น่าจะเหมือนกันนะ ข้างหลังเหมือนกัน อันนี้ haechan น้อง injun mark อู้ jeno หล่อมากครับ jisung โอ้ยน้องเลอน่ารักจัง และน้อง jaemin นี่ข้างหลังแบบนี้ นะ แล้วก็ได้ tin box น่ารักน่ารักแบบนี้ก็คือไม่ใช่ sticker นะทุกคนเป็นการสกรีนลงไปเลย ดี โอเค โห แบบพอดีมาก มา ต่อไป2กล่องสุดท้ายแล้ว คลิปจะยาวมากๆ ยาวสุดๆไปเลย ว้าวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นกู๊ด beatbox ล็อตที่2นะ เป็นแบบ รอบ2รอบแรกเราแกะกันไปแล้วเนาะ ใช่ไหม ใช่สิ รอบแรกเราแกะกันไปแล้วที่มีอะไรนะโฮโลแกรมอะไรต่างๆ ที่จำไม่ได้เลยนะเนี่ยว่าสั่ง จำไม่ได้เลยว่าสั่ง พวงกุญแจไปด้วยว่าธรรมดากูดอื่น ของอันอื่น อีเวนต์อื่นเราก็ไม่ค่อยสั่งกูดพวงกุญแจเลยนะ หรือเพราะว่าการ์ดน่ารักก็ไม่รู้ เรามาดูกัน อันแรกเป็นอะไรอะก็โฮโลแกรมเหมือนกัน postcard โฮโลแกรม jaemin แล้วก็ jeno นะ นี่ แต่คนละลูกกับคราวที่แล้ว ว้าว รอบนี้เหมือนจะแบบจะซ่อนโฮโลแกรมอยู่ข้างหลังนะ ก็เลยไม่เห็นใน preview โหยรูปดีมาก แฟ้มก็ดีมากเหมือนกัน สวยงาม เฮ้ย รอบนี้ die-cut ดี โอเค อันนี้มีกับพนวน เป็นพวงกุญแจ การ์ดน้องน่ารักแน่เลยอะไรซื้อกู๊ดนี้อะธรรมดาจะไม่ซื้อนะ คือลืมทุกอย่างลืมไปหมดแล้ว โห รูปนี้นี่เอง รูปนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมถึงซื้อกู๊ดนี้ ตายิ้ม นี่พวงกุญแจ น่ารักมาก โอเค กล่องสุดท้ายแล้วทุกคน คลิปยาวแน่นอน ทุกคนอย่าลืมไปดู MV Candy นะ แล้วก็เมื่อคืนใช่ มีเรื่องตื่นเต้นก็คือน้องขึ้นชาร์ตที่1เมลอนนะ เป็นวงที่3ผู้ชายของปีนี้ แล้วก็วงแรกของ SM โอ้ สุดยอดไปเลย เก่งจริงๆ มีอะไรบ้าง หารูก่อน กลัวจะไปตัดของ โอ้รู้แล้ว เป็นน้อง เดี๋ยว นี่คือ น้องไดโนเสาร์ นั่นเอง เวอร์ jeno เราไม่ได้สั่ง jaemin ไปเหรอ อาจจะสั่งอันเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปเช็คนะ โอ้ย มาแบบแพ็กเกจดีมาก มันไม่เหมือนพวกทีมันนี่แบบปกติที่ขายตามรถไฟฟ้านะ โอ้ ว้าว คือแบบ packaging ดีมากอะ โอ้ เป็น glitch mode แล้วก็วิธีการใช้อุ้ยน่ารักมาก อ๋อรู้แล้วทำไมไม่สั่ง jaemin เพราะว่ามันเป็นลายการ์ตูนไง มันก็เลยแบบว่า ไม่ใช่รูปคนนะเฮ้ย น่ารักมาก น้องมีไฟด้วย อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ไปเกาอีกนะ มีแผนแหละว่าอยากจะไป ถ้าน้องดีมีคอนอีกหรือว่า wayv มีอีกแบบ โอ้ยได้การ์ด ได้การ์ดด้วย โอเค เป็นการ์ด glitch mode นะทุกคน น่ารักอ่ะ อันนี้หน้า อันนี้หลัง โอเค คุ้มอยู่นะทุกคนประมาณ ร้อยกว่าบาทปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นแหละ ช่างมาเถอะจำไม่ได้ โห คลิปนี้คือลุ้นกันยาวแน่ เพราะว่าซื้อซองสุ่มมาเยอะมาก ดีมโชว์ อันนี้เป็นฟู้ดดีมโชว์นะทุกคน ก็คือที่เกาไม่ได้มีขายนะตอนไปคอน ก็เลยต้องสั่ง pre-order รู้สึกว่าจะมีสุ่มหลายอย่างอยู่เหมือนกันก็คือแบบ สั่งมาแบบ joy ๆ ปล่อยใจ joy ๆทุกคน ไม่ได้แบบว่า ฉันจะต้องได้เมนเพราะฉันเหนื่อยมากแล้วอะไรเงี้ย นี่เป็น AR ใช่ไหม jeno jaemin ราคา 13,000 วอน อันนี้เป็น postcard 10,000 วอน ซึ่งสุ่มมีสุ่ม 4 ช่องป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดมาเรามาดูนี่กันก่อน ไม่รู้ว่าแอปมันแบบมันซ่อมหรือยัง เพราะว่ารอบที่ผ่านๆมาก็คือเปิดไม่ได้เลย นี่ ดูดีมีชาติตระกูลมากทุกคน โอ้โห เรายังไม่เคยเห็นพรีวิวเลยนะ โหรูปดีมาก วิธีการใช้ เดี๋ยวจะลองไปส่องมาให้นะ ถ้าส่องได้ก็จะเอามาแปะ เอาวิดีโอมาแปะนะ น่ารักมาก นี่รอบนี้ไม่มี sticker เนาะ ธรรมดาจะมี sticker ใบเล็กๆมา ให้ เหมือนกัน โอ้โห ชาเขียว โอเค เดี๋ยวส่องได้จะส่องให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่าแอปมันยังไง โอเค น่ารักมาก อันนี้เป็น postcard อ่ะ มาดูซิว่าใครจะรักเรา อ่ะ นี่ซอยอิงนะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โหโหทุกคนได้ jisung เปิดมาแล้วจะ jisung เลย โอเค วันนี้ jisung รักเรานะ น่ารักมาก ก็คงไม่ไปหาแลกแล้วนะทุกคนเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> น้องดีมคือรักทุกคนใครมาก็โอเคหมด นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ โอ้โห ชอบเซตนี้มากนะชนิดกูล แบบภาพมีความฟุ้ง ดีมาก ว้าวรูปรวม สวยงาม ที่ซื้อเซตนี้เพราะรูปนี้ อย่างที่ทุกคนรู้กันคือเป็นคนบ้าโปสเตอร์นะแล้วแบบ รูปเจ็ดคนคือแบบคอนเซ็ปต์น่ารักมาก นี่ โอ้น้อง jisung ยิ้มแฉ่งคือแบบ ควรมีทุกคน ควรมีทุกอย่างอะ โอเค ทุกคนอันนี้คือแบบมหากาพย์แน่นอนอะคลิปยาวแน่นอนอะ 3,000 วอน ซื้อมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมด10เซตนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาเปิดนะ คลิปยาวมาก ไปเลยครับ มาทุกคนดูแบบปล่อยใจจอยๆนะไปแกะพลาสติกมาแล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ครบทั้ง7เมมหรือเปล่ามาเริ่มที่ซองแรก ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ก็คือการ์ดขูดนี่คือไม่อยากขูดเลยอะ อ๋อได้การ์ดขูด2ใบ เฮ้ยน้อง mark หรือเปล่า น่าใบแรกมาก็น้อง mark เลยเซลฟี่ เป็นแบบนี้ หรือว่ามันคละนะไม่แน่ใจ เอาเลิกเอาชัยมาก ได้เซลฟี่น้อง mark นะโอเค ซองที่2ฟอร์จูน2และได้เซลฟี่น้อง haechan มาแล้วครับไม่ซ้ำครับ เอาแล้วเอาแล้ว มันต้องมีการ์ดคอนเซปต์ด้วยใช่ไหมอ่ะ ถือว่าโชคดีมากได้เซลฟี่2แล้ว ฟอร์จูน2โอ้กาติกาติกาติ คอนเซปต์น้อง jaemin โอเค ได้คอนเซปต์น้อง jaemin มาแล้ว member ไม่ซ้ำนะ โอเค คิดว่าการขูดก็น่าจะได้ครบนะเพราะว่าสั่งมาตั้ง10เซต เฮ้ย ได้การ์ดพิเศษเหรอ การ์ดรวม ได้การ์ดรวมมา1ใบ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอันนี้มี3 1 2 3เดี๋ยวนะ นี่ไงจะได้ทั้งหมด3ใบ อันนี้คือการ์ดพิเศษถูกต้องไหมไม่รู้ไม่แน่ใจ ได้มาอีกหนึ่งและคอนเซปต์ haechan อีกหนึ่ง เฮ้ย ได้รูปรวม ต่อ 1 2 3 haechan เฮ้ยซ้ำไหมเฮ้ยได้น้อง haechan ซ้ำ Oh my god Oh my god 1 2 3ไอ้มาแล้วลูกแม่ โอเคจบเลยจบเลย มาแล้วเซลฟี่ jeno แต่ไม่รู้มีกี่เวอร์นะแต่ฉันดีใจแล้วดีใจไปแล้ว ขาดน้อง jisung กับน้อง chenle น้อง injun ด้วยน้อง injun นี่ไม่ค่อยรักเรานะ มาแล้วหัวชมพูหัวชมพูรูปซ้ำใครอยากได้น้อง haechan ทักมาได้นะทุกคนเอาแบบไม่ซ้ำชอบเก็บแบบไม่ซ้ำใบนะแต่จะเมมไหนก็ได้ เฮ้ยได้น้อง mark อีกแล้ว น่าจะเป็นล็อตนะ น่าจะล็อตเดียวกันสองซองสุดท้ายทุกคน jeno jaemin 1 2 3นั่นซ้ำน่าจะล็อตเดียวกันนะทุกคนอันนี้ได้3ใบละ มาซองสุดท้าย โถลูก อีก3คนก็คือไม่มา1 2 3เฮ้ยน้องเลือกมาแล้วนี่น้องนี่น่ารักมาก สรุปผลประกอบการได้เซลฟี่ทั้งหมดโห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องไปเอาแลกน้อง injun น้อง jisung นะยังไม่มี นี่มีน้อง mark ซ้ำขาด jaemin ด้วยขาดเซลฟี่ jaemin แต่ว่าได้คอนเซปต์มานะ1 2 3 4 5 6 7 7ใบพอดีเลยได้เซลฟี่ หาแล้วนะครับ อุ้ย jaemin injun jisung โอเคทุกคนสำหรับวันนี้คลิปยาวมากๆแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแคนดี้หวังว่า SM จะไม่ส่งเลทนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย